สวัสดีครับผมพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต๋อมอีสานแท้เมืองน้ำดำครับผม มื้อนี้บ่าวต๋อมว่าสิพามาเอาหน่อไม้ครับผม หน่อไม้ไผ่บงครับ ไป เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ เฮ็ดเป็นหน่อไม้ถุงห้อยไว้ครับ ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันก็สิบ่มีหน่อไม้ขึ้นยามนั้น ครับมื้อนี้เอาถุงใหญ่มาเด้อพี่น้องนี่
ตัดขึ้นเทิง
ครับ หน่อไม้บงหน่อไม้หวานเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเข้าไปแล้วหวานจ้วยเด้อพี่น้อง โอ้ฝุ่นก็แม่นเด้อ
เออเหลืองสวย
เขาเอิ้นนอนนางบ่
หน่อนางบ่
อืม โอ้ขาวจั๊วะพี่น้อง มันใหญ่เฮาก็พาจักสี่ สี่ท่อน อื้อหือ
อืม
ครับ
สวยนะจ๊ะ
เอางามๆพี่น้อง โอ้ยในสิคนเอาได้พี่น้อง งามคักแท้
อืมหน่อนาง
นอนนางขาวขาวเลยพี่น้อง ครับนอนหนึ่ง ขึ้นข้างล่างนอนหนึ่ง โอ้เนาะ มิ่มก็มีได้พี่น้องอยู่นี่ฮอดยามหามิ่มก็มาหามิ่มครับพี่น้อง บ่ได้วะ อื้อหือ
โอ้
สวย
สวยๆเลย
งามเลยวะ ครับสองน้อยอยู่เลยเนาะ โอ้ย โอ้ยไหล ครับผม
โอ้โห
หาตัวเลยเนี่ย โอ้ย เห็นไหมพี่น้อง อ่อน
ขาวๆเลยจ้ะ
อืม ยากแต่สวย น่ะ เฮ็ดหลายถุงอยู่เนาะ
หวานจ้ะ หน่อไม้อันนี้หวานต้ม แกงนี่แห้งหวาน แซ่บ
เห็นอยู่ในในผมเนี่ย นอน
เห็นอยู่ในใน เอาได้บ่ล่ะ เอายังบ่ทันหนีเลยจ้ะสองกอนนี่ สองกอนนี่แหละจ้ะพี่น้อง มาต้มมนอีกจ้ะ ยังบ่เบิด
ตาเต่าตาเต่า
โอ้ยงามค่ะ นะ
หวานหวาน โอ้ยริมหู
หิมหวย ไปได้เอาได้ก็ได้หิมริมหวย
บ่คือดอกเดียวย่างเลาะซะก่อน <laughs> เอาไปเรื่อยๆครับขออภัยหลายพี่น้อง ท่านเถอะ โอ้ หลายอีหลีพี่น้อง
นอนางกับบ่เชิงเนาะ เพิ่นก็โผล่ขึ้นมาแล้ว
มันโผล่แล้ว
แต่ก็ยังอ่อนน้อยๆสวยๆอยู่
อื้อหือ ป๊าด ขาวงามถั่ว
อืม
โอ้แค่ละคน
สั้นคักจ้ะพี่น้อง
ครับผม พอดี ใส่ถุง
โอ้ยไหลลงไป
<laughs> ยังสั่น
มาจ้ะพี่น้องมาสับหน่อไม้นำกันม่วนๆ
อืม รถหน่อไม้ก็ได้ใส่แห้งเด้อพี่น้อง ครับ นี่หน่อนาง เฮ็ดหน่อไม้ถุงเท่าไรกัน สั่นโพด หมุนพี่น้องหมุน อึ๊บ
ดึกขึ้นมาเลย ระวังเด้อ ไตจ้ะพี่น้อง ไตข้างห้วยไปเลย <laughs> น้อยใหญ่เลยจ้ะโอ้สวยค่ะ ใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ท่านเบิดอยู่
โอ้งามแต่ว่า พอดีเลยเข้ามาพอดีเลย มันใหญ่เกินไป สุดก่อนที่เข้ามาเอาไปแกง ใหญ่ท่วมหัวไปเลยเนาะ
แม่น
นี่เป็นล่ำแล้ว
สุดนี้พอดี พอดีเฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้ะพี่น้อง
ขึ้นสุดใหม่
โอ้
โอ้
โอ้ยสวย นี่อีกบ่
นี่นี่ โอ้ เดียวพอดี
อ๋อ อีกบ่
เงา
พี่ทางพี่ พี่ฟังทางพี่ มีอยู่กลางๆนี่เลย อืม ไปแล้วพี่น้องเสียมก็สิตกหวยแล้วบัด สั้นจ้ะหม้องนี้สั้นแฮง หักเลยแต่นอน มันจึงสิเอานอทางในเลย
มันก็สูงแท้ล่ะสูงเอาอยู่บ่
บ่เอาก็ได้ นี่นี่สิเอาได้แต่ละนอทางในน่ะ
น่ะ
เออ
โอ้โห
แม่นบ่ข้างในน่ะ
ใช่
ขี้ใส่ ไข่แต่มัน ไข่แต่เพิ่นบ่มีหนามคือคันมีหนามคือกอไผ่บ้านนี่โอ๊ย เอาบ่ได้หมุนเอาบ่ได้ล่ะจ้ะ
หอยเอาเพาะ
ข้างล่างบ่มี
ข้างใหญ่ไปแล้ว
อืม
คน
จ้าพี่น้องเราก็ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดขั้นตอนเฮ็ดหน่อไม้ถุงต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ กลับบ้านจ้า มาจ้าพี่น้องเรามาปอกหน่อไม้ ต้มเลยเนาะจ้ะ
ปอกแล้วก็ไปล้างน้ำ แล้วก็ยังพาเด้อ
อันน้อยก็บ่ผ่า
น้อยก็บ่พา มันบ่ขมดอก
หน่อไม้อันนี้หวานเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่น ต้มนี่โอ้ยหวาน กินกับ
ครับผม
ป่นกับ แจ่วตำบักหุ่งจ้ะ
ขาวจั๊วะพี่น้อง เฮ็ดทอนพอดีพอดีครับผม
ไปเอาหน่อไม้ก็ค่ำแล้วจ้ะ ก็เลยได้ อันนี้ค่ำจักหน่อย เราไปเอาหน่อไม้ก็ จักโมง สี่ห้าโมงแล้วจ้ะพี่น้อง
เก็บไว้กินนานๆ เฮาสินึ่งเอาเด้อพี่น้อง ก็แก้ขัดอยู่ครับ แกงไปต้มใส่ปลาแดกซุป ก็แซ่บคือกัน
เก็บไว้ ถนอมไว้กินโดนโดนจ้ะ ยามนี้ก็ยามหน่อไม้เนาะพี่น้อง ไปหามาเก็บ เฮ็ดเก็บไว้จ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มแหน่ เฮ็ด หน่อไม้ถุงไว้กินแหน่เนาะ
สิเฮ็ดไว้กิน อันนี้สิเพื่อสินึ่งไว้ คันนึ่งนี่มันสิอยู่ข้ามปีได้เด้อพี่น้องเด้อ มันออกรอบหน้าเราก็จั่งไปหามาต้มไว้เนาะพี่น้องคันต้มนี่สิหวานเด้พี่น้อง คันต้มนี่มันสิหวาน มันสิบ่คือนึ่ง นึ่งนี่เราก็ เฮ็ดเอาความสดมันไว้ครับ
ช่วงนี้ อั่น หน่อไม้ไร่บ่ทันได้ออกคักจ้ะพี่น้อง จักหน่อยจ้ะฝนตกมาอีกจักหน่อยหน่อไม้ไร่ออกอีกสิพาพี่น้องขึ้นไปเก็บหน่อไม้ไร่เทิงภูจ้ะ <laughs> หน่อไม้ไร่เนาะ เอามาต้ม
เฮ็ดไว้กินยาม เกี่ยวข้าวออกพี่น้องยามบ่มี ได้พอ สามสี่ถุงบ่พี่น้อง
อื้อ ปอกออกแล้วคือได้น้อย
<laughs> แบกหน้าบักนักพี่น้อง บ่าวต๋อมแบกหน้าบักนัก ปอกออกได้น้อยหน่อย โอ้ยอ่อนอ่อน
เนาะงามคัก หน่อใหญ่ใหญ่ว่าว่ามันสิแก่ อ่อนอ่อนอยู่ แกงก็แซ่บแซ่บหวานจ๊วยจ๊วยเลย หน่อไม้อันนี้ หน่อไม้เราได้ เห็นบ่
รถสี่ถุงห้าถุงบ่
เราสิเอาไปล้างเนาะ
ผ่าสี่ส่วนพี่น้อง
ผ่าสี่ส่วนจ้ะ อืม แซ่บเลยพี่น้องกรอบกรอบ เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ สาวไก่ก็สิ เอาไปนึ่งเนาะจ้ะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จั่ง เอามาใส่ถุงซีลไว้จ้ะ เอาอากาศออกเนาะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งขั้นตอนเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้สาวไก่สิเอาไปนึ่งก่อนจ้ะ จ้าพี่น้องหลังจากเรา อั่น นึ่งหน่อไม้สามสิบนาทีเนาะจ้ะ เราก็เอาออกมาจากเตาแล้วจ้ะ เราสิมาแพ็กใส่ถุงเนาะจ้ะ เพื่อสิมัด เอา อั่น เอาอากาศออกจากถุงเนาะจ้ะ ถุงที่เราใช้ก็คือสิบคูณสิบห้าเลยจ้ะพี่น้อง ก็สิ พอดีแหน่จักหน่อยบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะจ้ะ
จะ ใส่น้ำคีบเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว ให้บ่าวต๋อม สาธิตวิธีเลยจ้ะ
ครับผม
ใส่แนวคีบเนาะจ้ะ
นี่ก็ให้ เอาตั้งไว้เด้อพี่น้องเด้อห้ามให้มันนอนเด้อ คันนอนน่ะเป็นเรื่องเลยครับผม ตั้งตั้งไว้ครับ
เอาหน่อไม้ใส่ลายตั้งเนาะจ้ะ
หน่อยไงสลับกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิประมาณครึ่งโลเนาะพี่น้องเนาะ ครับซีนซีนอากาศออกครับ
เอาลงจุ่มน้ำเลยจ้ะ
จุ่มน้ำครับผม จุ่มน้ำ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดพี่น้อง นี่
เราบ่มีเครื่องซีลนั่นคือเพิ่นเนาะจ้ะ เราก็เอา
เราก็บีบอย่าให้น้ำออกท่วมนี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับบีบ บีบไว้ครับผม บีบอากาศไว้นี่ เพิ่นสิหดอยู่จั่งซี้ครับ
มัดยางเลยจ้ะพี่น้อง
มัดให้แน่นๆครับอย่าให้อากาศ เข้าได้ครับผม
จ้า ได้แล้วหนึ่งถุง
รอบสองพี่น้อง
เราจะใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งจ้ะ ใส่สองถุงเนาะจ้ะ
สองสั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่สองชั้น
ตรงนี้เราก็บ่ได้ซีลดอก นะครับ
นี่ เรียบร้อย
กันฝุ่น ชั้นสองนี่กันฝุ่นพี่น้อง
เพราะว่าเราจะเก็บไว้อยู่ในครัวนะจ้ะ เผื่อมีฝุ่นมีอิหยัง
ครับสวยงามครับพี่น้อง
จ้า เสร็จแล้วจ้าถุงหนึ่ง
ครับก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ กินครับผม ซีลนี่น้ำเพิ่นสิบีบบีบอากาศออกมาพี่น้อง นี่เพิ่นสิบีบ บีบอากาศโดยอัตโนมัติเลยพี่น้องนี่ ภูมิปัญญา ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเพิ่นพาเฮ็ดมาพี่น้อง แล้วเราก็กำซอยครับกำอย่าให้น้ำเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าน้ำเข้านี่คือเสียเลยพี่น้อง หัดกำรัดไว้ครับ นี่ ซีนสูตรซีนสมัยโบราณ <laughs> หัดแน่นๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องย้านว่าแกะบ่ได้ครับ
มีดปาด
เอามีดปาดเอาเลยพี่น้อง <laughs> กันฝุ่นกันแมง ครับสวยๆครับ
โอ้ย
อันนี้เอาเก็บไว้โดนครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮา แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มามัด มัดใส่ฟางครับพี่น้อง มัดจั่งใดก็ได้พี่น้องนี่มัดตายไปเลย บ่ต้องย้านแกะบ่ได้พี่น้อง มัดไปเลย ครับ ง่ายๆพี่น้อง ง่ายคักง่ายแน่ บ่ซับซ้อนอิหยังเลยพี่น้องเนี่ย ครับผมเอา ไปห้อยไว้ครับน้ำคั่วน้ำนี่แหละครับห้อยไว้ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำแน่พี่น้องเพื่อที่บ่พลาดคลิป ต่อๆไปครับผม ครับ รอรับชมคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ